Ford RMA จับมือกับ Hammer พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจีและช่อง AJI New Car Family ค่ะ ช่อง AJI New Car Family จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมตัวรถแบบละเอียดทุกซอกทุกมุมกันค่ะ แล้ววันนี้พาทุกท่านมาอยู่กันที่โชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ ด้านข้างของอาจีวันนี้ค่ะ เป็นตัว Ford Ranger XLS ค่ะ กระบะ 4 ประตู พร้อมกับชุดแต่งจากทาง Hammer ค่ะ คันนี้มีอะไรบ้างตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้าง และมีข้อเสนอพิเศษอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมกันค่ะ ในชุดนี้ค่ะมาพร้อมกับการแต่งค่ะจัดเต็มจากโรงงานให้เลยค่ะ จากทาง Ford RMA ของเราค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ถ้าใครอยากได้ตัว Ford Ranger กระบะ4ประตูแบบเดิมๆค่ะ คันนี้ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 799,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับราคาสุดพิเศษด้วย เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ กับ Ford Ranger XLS คันนี้ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับสัญลักษณ์ด้านหน้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสัญลักษณ์ FORD บริเวณด้านหน้าค่ะ แล้วก็จะมีตัวสัญลักษณ์ด้านหลังค่ะ ที่เป็นพื้นสีน้ำเงิน กระจังหน้าค่ะ สีเทากาไฟค่ะ พร้อมตัวตัดบริเวณด้านบนและด้านล่างที่ให้มาเป็นสีดำเงาด้วย ชุดแต่งจากทาง Hammer ค่ะ จากทางด้านหน้าให้มาขนาดใหญ่ค่ะ แล้ววัสดุที่ให้มาก็แข็งแรงค่ะ ป้องกันค่ะ กับตัวถังบริเวณด้านหน้าได้ด้วย เคาะให้ได้ยินกันเลยค่ะ มีสัญลักษณ์ค่ะ ตัวฟอนต์จากทาง Hammer ที่เป็นพื้นสีแดงด้านในค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุดใดๆก็แล้วแต่ที่เขาทำออกมาเนี่ยเนียบทุกจุดเลยค่ะ ฟังทางด้านหน้าตรงด้านนี้ค่ะ ก็ยังมีสัญลักษณ์ด้านหน้าที่ให้เราสามารถใช้กับตัวป้ายค่ะ กรอบป้ายทะเบียนต่างๆ สามารถยึดติดกับด้านนี้ได้เลย บริเวณด้านล่างที่เราเห็นค่ะ ที่สะท้อนมุมนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวกันกระแทก หรือว่าตัวแท้งกันกระแทก สีแดงค่ะ ยาวจนถึงด้านในเลยเพื่อป้องกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหินค่ะ กรวดทรายต่างๆค่ะ กระเด็นไปบริเวณของทางห้องเครื่องนั่นเอง นี่ทางฝั่งบริเวณด้านล่างนะ ก็ถือว่าให้มาชิ้นใหญ่ๆจาก Hammer เช่นเดียวกันค่ะ ของตัวชุดแต่งเดี๋ยวเราจะพามาดูกันอีกฝั่งด้านนี้ค่ะ เพราะว่าเราจุดนี้สำคัญมากเลย มันจะมีรูป ลักษณะที่ไม่เหมือนกันในแต่ละรุ่นมาด้วย ทางฝั่งของไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าของตัว Ford Ranger XLS คันนี้ค่ะ จะเป็นไฟหน้า Multi Reflector แบบ LED พร้อมไฟ Daytime Running Light รูปตัว C แบบ LED ค่ะ และนี่เลยที่อาจีบอกไปกับสัญลักษณ์บริเวณกันชนค่ะ ในตัว XLS ที่เขาแต่งมาเนี่ย จะมีตัวกันชนที่เป็นกันชนเหล็กแล้ว และใส่ตัวไฟตัดหมอกเหมือนเสมือนไฟตัดหมอกมาให้ฝั่งด้านหน้าแล้วก็ด้านนี้ค่ะ ทางตัวนี้มีทั้งหมด 2 สี เวลาเราเปิดการใช้งานของตัวกุญแจค่ะ หรือปิดของตัวรถ ตัวนี้จะเป็นแสงสีส้ม แต่พอเวลาเปิดตัวรถขึ้นมาค่ะ จะกระพริบแสงสีส้มแป๊บหนึ่งและก็จะเปิดตัวไฟที่เป็นเหมือนไฟหรี่แบบ LED แสงสีขาวค่ะ ก็จะได้มาแบบ 2 ระบบแบบนี้เลย แล้วก็มีหูเกี่ยวค่ะ บริเวณด้านหน้า ตรงด้านนี้มาให้ด้วย นี่สีแดงขนาดใหญ่หนาๆเลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ เมื่อมีกันชนแล้วด้านข้างค่ะ ก็จะมีซุ้มล้อให้กับเราด้วย ตัวบริเวณซุ้มล้อเราสามารถแจ้งเขาได้เหมือนกันนะว่าอยากจะได้เป็นแบบสีดำเรียบ หรือว่าจะได้เป็นแบบสีดำลายน็อตแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราสามารถเลือกได้เช่นเดียวกัน และถ้าเป็นการแต่งแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้ล้อเดิมหรือล้อแต่งค่ะถ้าเป็นทางฝั่งของล้อแต่งเนี่ยเป็นยาง All Terrain ค่ะ สเปคยางค่ะ P275/55 R20 กับล้อค่ะ ขนาด 20 นิ้วเป็นล้อแม็กด้วยนะ นี่สัญลักษณ์สวยเลย อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกลายแบบไหนค่ะ หรือว่าอยากได้แบบนี้ก็สามารถจัดทำให้ได้เหมือนกัน ฝั่งด้านหน้าให้มาเป็นดิสเบรกค่ะ ระบบช่วงล่างด้านหน้าเราไม่ได้เปลี่ยนเราไม่ได้ยุ่งนะ ช่วงล่างด้านหน้ายังเป็นช่วงล่างเดิมค่ะ อิสระปีกนก2ชั้นพร้อมข้อสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ ฝั่งของตัวแก้มข้างค่ะ การตกแต่งค่ะ ตัวรถเป็นสีดำนะ แต่ตรงนี้จะเป็นออกสีเทาๆ แล้วก็จะมีพื้นผิวค่ะขรุขระด้านนี้ค่ะ ที่เป็นสีดำ กระจกมองข้างค่ะ ให้มากับกระจกมองข้างขนาดใหญ่พร้อมไฟเลี้ยวตรงกลางด้านบนค่ะ จะเป็นสีดำด้านล่างฮะ จะเป็นผิวขุ่นๆนะ มี texture ในการสัมผัสด้วย กระจกมองข้างสามารถใช้งานได้เลย ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ก็ให้มาเป็นตัวด้ามจับสีดำพร้อมผิวกันลื่น ถ้าจะเปิดเข้าไปนั่งค่ะ ก็สามารถนั่งได้สะดวกสบายเหมือนกัน ขึ้นลงได้อย่างสะดวกด้วย แล้วก็สามารถก้าวขึ้นแบบนี้ได้เลย นี่นั่งได้สะดวกสบายเบาะเป็นแบบแมนนวล แล้วก็เวลาลงค่ะ เราก็สามารถลงได้อย่างสะดวกเช่นเดียวกัน ใช้งานได้ง่าย ขึ้นลงได้สะดวก คุณผู้หญิงคุณผู้ชายไม่ว่าจะใส่ชุดแบบไหนสามารถขึ้นลงได้เลย บันไดข้างค่ะ ก็สำคัญเหมือนกันสำหรับรถกระบะยกสูงแบบนี้ค่ะ บันไดข้างก็ให้มาเป็นสีดำผิวกันลื่นขนาดใหญ่เลย ขึ้นลงก้าวลงได้อย่างสะดวก อาจีใส่ส้นสูงก็ขึ้นได้อย่างสบายค่ะ มาทางฝั่งของตัวด้ามจับเปิดประตูผู้โดยสารแถวที่2ก็จะให้มาเป็นสีดำผิวขุ่นเหมือนกัน แต่ที่ขาดไม่ได้ถ้ามีกันชนแล้วและยิ่งจับมือกับทาง Hamer แล้วต้องมี rack ค่ะ ตัว roof rack ด้านบนด้านนี้ค่ะ สามารถจุแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างแข็งแรงด้วย โยกยังไงก็ไม่หลุดแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงด้วย นี่ค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของทาง Hamer มา แล้วก็นี่แค่เราเดินมาเราก็เดินได้ง่ายนะ สัญลักษณ์ด้านหน้าค่ะ แล้วก็จะมีเผื่อลูกค้าต้องการ warranty ค่ะ เราสามารถสแกนหรือว่าอยากได้ดูข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสแกน QR code ได้ ไฟ LED มีให้ค่ะ แล้วไม่ได้มีแค่ 2 จุดด้านหน้านะ เขามีตำแหน่งจุดด้านหลังให้อีกค่ะ นี่ฝั่งด้านนี้ค่ะ เป็นไฟ LED สามารถใช้งานได้ ด้านหลังก็มีมาให้ค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังกันเลยค่ะ roll bar ค่ะ roll bar เหล็กก็สำคัญกับทาง Hamer เหมือนกันทุกส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหรือว่าจะเป็น rack ด้านบน แล้วก็ชิ้นนี้ค่ะ roll bar เขาก็ให้มาเป็นวัสดุอย่างดีเป็นเหล็ก แข็งแรงทนทานใช้งานได้สะดวกกันน้ำกันฝนและที่สำคัญเลยไม่เป็นสนิมง่ายด้วย ตัวนี้มีสัญลักษณ์ของทาง Hamer มา เราจะเห็นว่าทุกจุดอ่ะ ด้านหน้าเป็นสีแดง rack เป็นสีแดง ด้านหลังค่ะ จะให้มาเป็นสีเงิน ก็ตัดกันเลยค่ะ มีสัญลักษณ์ Hamer ด้วย ใช้งานได้สะดวก ถ้าต้องการใช้งานตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงเราสามารถเปิดได้เลยค่ะ กับตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิง ตัวนี้ก็จะรองรับน้ำมันดีเซล แต่ถ้ากรณีที่เราทำการล็อกรถ ตัวนี้จะไม่ สามารถเปิดได้ เราต้องปลดล็อกก่อน เราถึงจะสามารถเปิดใช้งานของตัวฝาถังน้ำมันได้ เพื่อป้องกันการโจรกรรมนั่นเองค่ะ โจรกรรมน้ำมันนะ เพราะว่าส่วนใหญ่บางทีก็ยังมีอยู่นะสำหรับ โจรกรรมแบบนี้ค่ะ ฝั่งของด้านหลังกันบ้างค่ะ ซุ้มล้อค่ะ ด้านหลังค่ะ รูปน็อตหรือรูปเฟือง อยู่ที่เราชอบเลย ขนาดใหญ่สีดำ ด้านท้ายของตัวรถค่ะ ยาง all terrain เหมือนกัน ตัวนี้ค่ะ สเปคยางค่ะ 275 ค่ะ ทับ 55 R20 ด้านหน้าเป็นดิสด้านหลังให้มาเป็น drum ค่ะ ด้วยความที่เป็นรถกระบะด้วย และช่วงล่างด้านหลังเป็นแหนบค่ะนี่ช่วงล่างที่เราจะเห็นว่าเป็นแหนบ แล้วก็ย้ายโช้คอัพมาไว้นอกแชสซีเราก็จะเห็นตัวโช้คอัพอย่างชัดเจนจากด้านท้ายของตัวรถเลย อาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มารับชมกันต่อค่ะฝั่งด้านหลังค่ะ ในตัว Ford Ranger XLS กัน ด้านหลังเนี่ยจะให้มาเป็นไฟท้ายค่ะ หลอดฮาโลเจน ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกค่ะ ไฟถอย แล้วก็สัญญาณไฟฉุกเฉินด้วย ฝั่งทางด้านท้ายค่ะ เราจะเห็นว่า roll bar เหล็กเนี่ยมันจะมีหลากหลายรูปทรงกับทาง Hamer อันเนี้ยเขาจะเรียกเป็นกระบอกปืนนี่ตัวนี้ก็จะเรียกทรงกระบอกปืนนะก็ให้ความเท่แล้วแต่ความชอบด้วยแต่อาจิว่าถ้าอาจิจะใส่อาจิใส่อันนี้มันด้วยความที่หนาแล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ มาที่ฝั่งของตัวด้ามจับค่ะ ของกระบะด้านท้ายตรงด้านนี้จะเป็นสีดำผิวขุ่นค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ แบบ LED ย้ายจากด้านในค่ะ ออกมาไว้ด้านนอก แล้วก็สัญลักษณ์ของทาง Ford FORD กล้องค่ะ ช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยจากทาง Hamer มีกันชนหน้า มี rack มีสปอร์ตเขาเรียก sport bar หรือ roll bar ก็จะต้องมีกันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายก็ให้มาจากทาง Hamer เหมือนกัน ด้านบนก็จะมีที่เหยียบนะ เป็นวัสดุเดียวกันเลย แข็งแรงทนทานค่ะ ป้องกันฝน ป้องกันน้ำได้ด้วย แล้วก็ไม่เกิดสนิมด้วยกับทางนี้ ตัวนี้ก็จะมีตัวหูเกี่ยวค่ะ ให้เราเลือกว่าเราต้องการลากจูงในรูปแบบไหน ใส่กับวัสดุอะไรก็สามารถใช้งานได้เลย ด้านหลังก็จะมีหูเกี่ยวมาให้ค่ะ มีตัว QR code ให้เราดูข้อมูลเพิ่มเติมด้วย มีไฟ LED ด้านหลังค่ะ สามารถใช้งานได้จริง และกันชนนี้ถือว่าเข้าชุดกันมากเลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ จะพาทุกท่านไปรับชมภายในกระบะกัน มิติของด้านท้ายกระบะค่ะ อยากจะบอกทุกคนว่า มิติความยาวของตัวกระบะค่ะ อยู่ที่ประมาณ1.5 เมตรนะ และความกว้างอยู่ที่1.4 เมตรความสูงค่ะจากพื้นกระบะแม็กไลเนอร์ขึ้นมาค่ะ จนถึงบริเวณตัวจับด้านนี้อยู่ที่ประมาณ 500 นั่นเอง ก็ถือว่าความสูงความกว้างเขาก็ให้มาเพื่อที่เราจะบรรทุกของสัมภาระต่างๆ ได้อย่างสะดวกด้วย ฟึบ นี่ค่ะเราก็สามารถเข้ามานั่งด้านในได้อย่างสะดวกเลยค่ะ อย่างที่อาจิบอกไปว่า roll bar เขามีตัวไฟด้านหลังมาให้ด้วย นี่เลย สามารถใช้งานได้ มีตัวฟอนต์ของทาง Hamer ค่ะ แล้วก็เราก็สามารถบรรทุกของได้ อยากจะนั่ง อยากจะตีลังกายังไงอยู่ยังไงแบบไหน ก็สามารถทำได้เลย เขามีอุปกรณ์มาให้ขึ้น เราก็เล่นได้เลยค่ะ นี่พื้นที่ด้านในกว้างขวางค่ะ มีหูเกี่ยวให้เราค่ะ เพื่อที่เราจะต้องบรรทุกของแล้วต้องการใช้งานของตัวตะข่ายในการล็อกของไม่ให้ตกหล่น ก็มีมาให้ค่ะ ฝั่งทางด้านขวา3ด้านซ้ายอีก3เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกันต่อค่ะ ฝั่งของห้องผู้โดยสารแถวที่2กัน ไปดูการใช้งานแล้วก็ความกว้างกันค่ะ ในตัว XLS นะ อันนี้เขาให้มาเป็นเบาะหนังค่ะ ดีไซน์สปอร์ต เราก็สามารถก้าวขึ้นมาได้เลย แบบนี้เข้ามานั่งได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ legroom กว้างขวาง headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชนค่ะ ตัวเบาะที่ให้มาก็จะเป็นดีไซน์สปอร์ตเลย นั่งได้สะดวกสบายให้มาเป็นเบาะหนังแล้ว ที่เท้าแขนให้มาเป็นหนังค่ะ พร้อมช่องวางขวดน้ำด้วย มีจุดยึดเบาะเด็กให้ ฝั่งด้านหน้าก็จะมีช่องวางของกับ Power Outlet Charge ค่ะ มีมาให้ใช้งานเหมือนกัน แต่ถ้าเรากลัวว่าเราใช้กระบะไม่มี Carry Boy หรือว่าไม่มีตัว Roller Shutter ปิด เราสามารถดันตัวเบาะค่ะ เกี่ยวลงมาด้านล่างได้ หรือว่าเปิดเบาะขึ้นได้ เพื่อที่เราจะเอาอุปกรณ์แม่แรงค่ะ ที่อยู่ทางด้านล่างก็ได้ หรือจะต้องการบรรทุกของค่ะ ไม่ให้เกิด เปียกนั่นเองก็สามารถวางในพื้นที่ของห้องผู้โดยสารกันได้เลย ไปกันต่อค่ะ จะพาทุกคนมาดูประตูด้านข้างกัน อึ๊บ นี่ค่ะ ฝั่งประตูด้านข้างตรงด้านนี้ก็จะมีตัวที่เท้าแขนเป็นหนังค่ะ วัสดุตรงนี้จะเป็นแข็งๆนะ มีตกแต่งลวดลาย มีช่องวางขวดน้ำให้ค่ะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนค่ะ ไปรับชมทางฝั่งของทางด้านคนขับกันด้วยค่ะ หากใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทดลองขับ หรือว่าอยากจะเข้ามารับชมตัวรถก็สามารถมาได้ที่ Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 กันได้เลยค่ะ ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ ก็จะมีตัวด้ามจับเปิดประตูที่เป็นสีดำผิวขุ่นทางด้านนี้แล้วก็จะมีช่องเสียบกุญแจมาให้ เปิดเข้ามาด้านในค่ะ ฝั่งอันนี้ก็จะมีตัวปลดล็อกล็อกรถให้ตัวปรับกระจกค่ะ แบบไฟฟ้าแล้วก็กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเป็น one touch คู่หน้าค่ะ ทางฝั่งคนขับ แล้วก็ทางฝั่งของผู้โดยสารด้านข้างให้มาเป็นแบบ one touch เลย มีช่องวางขวดน้ำให้ค่ะ เราไปต่อด้านในกัน ฝั่งทางด้านในเราก็สามารถก้าวเข้ามานั่งได้อย่างสะดวกสบายเบาะให้มาเป็นแบบ manual ค่ะ สามารถปรับดันแบบนี้ได้ อยู่กับสรีระในการนั่ง หรือ จะปรับเลื่อนค่ะ ปรับเอนแบบนี้ได้เลย เลือกได้เลยตามความถนัดของเรานะ และก็ข้อดีของตัวพวงมาลัยด้านนี้ค่ะ เวลาเราสั่งสตาร์ทรถแล้วเราต้องการขับขี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะให้มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนกัน สามารถใช้งานได้แบบเบาด้วย ได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเลย ฝั่งด้านนี้ก็ดันเข้า ดันออก ดันลง แล้วก็ดันขึ้นค่ะ ล็อกเก็บกันได้เลย ฝั่งทางด้านขวาตรงด้านนี้ก็จะมีช่องปรับ ตัวไฟด้านหน้าค่ะ เปิดการใช้งาน สามารถเลือกเปิดได้เลย มีช่องเสียบกุญแจมาให้ค่ะ กับตัว XLS ค่ะ สามารถสั่งล็อกรถ เปิดรถได้จากแอปพลิเคชัน หรือว่าใช้กับตัวดอกกุญแจได้เลยค่ะไปแล้วเดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมภายในห้องโดยสารกันด้วยค่ะ ตามไปรับชมด้วยกันค่ะ อึ๊บ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้อาจีนั่งอยู่ภายในตัวรถของ Ford Ranger XLS ค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมภายในตัวรถกันค่ะ ในตัว Ford Ranger XLS ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาด 8 นิ้วค่ะ ตอนนี้ก็สามารถดูได้อย่างสะดวกเลย ขออนุญาตปิดไฟก่อนนะคะ นี่ค่ะ พอเปิดเข้ามาเราก็สามารถดูการทำงานของตัวระบบต่างๆได้เลยค่ะ หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ค่ะ ตัวนี้เวลาเราเปิดโหมดการขับขี่การใช้งานก็มีมาให้เลือกถึง 4 โหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติค่ะ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่นค่ะ อุณหภูมิด้านนอกตัวรถตอนนี้อยู่ที่ 30 องศานะ แม้ว่าเราจะจอดอยู่บนโชว์รูมนะคะ อากาศข้างนอกร้อนมากเลย ก็สามารถดูการตั้งค่าการใช้งานค่ะ ดูข้อมูลต่างๆ การเข้าเช็คระยะต่างๆ สามารถดูได้จากบริเวณหน้าจอขนาด 8 นิ้วได้เลยค่ะ มาต่อกันที่พวงมาลัยค่ะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันการใช้งานค่ะ ฝั่งด้านขวาจะเป็นการทำงานของตัวเข้าหน้าเมนูหน้าจอขนาด 8 นิ้ว ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ก็จะมีระบบสั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงมาให้ค่ะ ใช้งานได้อย่างสะดวกเลย เป็นคำสั่งเสียงแบบ Think 4A ด้วย ด้านหลังค่ะของพวงมาลัยฝั่งด้านขวามาพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟสูง ด้านซ้ายเป็นตัวก้านปัดน้ำฝนค่ะ มาต่อกันที่จอกลางกันค่ะ หน้าจอกลางที่ให้มาเป็นหน้าจอกลางค่ะ ขนาด 10 นิ้วค่ะ ทุกคนจะสังเกตว่าตอนนี้ XLS นะ จะเปลี่ยนวัสดุด้านในค่ะ จากที่เราเคยเห็นที่มันเป็นสีเทานมใช่ไหมตอนนี้จะเป็นสีดำแล้ว นี่วัสดุทั้งหมดจะเป็นผิวสีดำหมดเลยค่ะ หน้าจอมันก็เวลาสะท้อนแสงหรือว่าเวลาเรามองอย่างเงี้ยมันก็จะดูสบายตา อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะ แต่อาจิว่าอันเนี้ยดูสะอาดแล้วก็ดูสบายตาด้วย ให้มาเป็นสีดำค่ะ ตัวช่องปรับอากาศจากที่เป็นสีนมสีเทานมก็จะเป็นสีดำขึ้นมาแล้ว นี่ก็สวยนะ ให้ความดีไซน์สปอร์ตมาเลย ตัวหน้าจอก็จะมีตัวระบบแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราสามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรศัพท์สื่อ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแบบบลูทูธได้ ตัวนี้ปรับอุณหภูมิค่ะ จากฝั่งด้านซ้าย ปรับความแรงพัดลมจากฝั่งด้านขวา เราสามารถเลือกปิดเลือกการเปิดการใช้งานตามต้องการได้เลยค่ะ ใช้ได้ทั้งตัวหน้าจอทัชสกรีนแล้วก็ทางฝั่งของตัวฟังก์ชันปุ่มด้านล่างด้วย ทางฝั่งด้านล่างค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่อมาค่ะ ที่มีในตัว Ford Ranger XLS ก็คือพอร์ต USB พอร์ต Type C และปุ่มกดฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Auto Start Stop ค่ะ ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถค่ะ โหมดการขับขี่มีมาให้ค่ะ แล้วก็นี่เลยตัวเกียร์ค่ะ ที่เกียร์ให้มาเนี่ยจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด มีตัวบวกและลบค่ะ บริเวณด้านข้างให้เราทำการกดใช้งานด้วย เพราะว่าตัวฟอนต์ที่บอกบริเวณตัวฐานเกียร์เนี่ยก็จะมีการจอด parking เดินหน้า เกียร์ว่าง ถอยหลัง แล้วก็มีตัว M ค่ะ ที่ใช้งานแบบ manual นะ นี่หุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีดำช่องวางขวดน้ำ2ช่อง เบรกมือค่ะ แบบ manual หุ้มหนังสีดำที่เท้าแขนให้มาเป็นสีดำขนาดใหญ่ เปิดขึ้นมาด้านในก็จะมีตัว power outlet charge ให้เราได้ใช้งานค่ะ มีตัวช่องวางของตัวกุญแจมาให้ เผื่อว่ากุญแจรีโมททานออน เราก็สามารถทำการเหมือนกับเขาหาสัญญาณหรือว่าชาร์จได้นั่นเอง มาที่ฝั่งของด้านข้างกันบ้างค่ะ เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารให้มาเป็นเบาะ manual นะปรับอึบขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ปรับเลื่อนจากทางด้านหน้าได้เลย ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นดีไซน์แบบสปอร์ตเบาะหนังให้มานุ่มๆเลยค่ะ ทางด้านหน้าที่เราเห็นค่ะ ตรงนี้บริเวณคอนโซลตรงด้านนี้ก็จะเป็นสีดำแล้วนะ แล้วก็ด้านบนค่ะ ตกแต่งลวดลายแบบรังผึ้ง ด้านล่างมีช่องวางของ แล้วก็กล่องเก็บเอกสารแบบ ใช้งานได้สะดวกนี่ตัวนี้ก็จะให้มาเป็นแบบเต็มเลย ก็สามารถวางของจุของได้เยอะค่ะ ฝั่งด้านบน ที่บังแดด จะมีกระจกให้สำหรับผู้โดยสารด้านข้างค่ะ สามารถแต่งหน้าดูได้เลยทางฝั่งด้านข้างเลย ฝั่งทางด้านคนขับจะเป็นช่องเสียบบัตรค่ะ แล้วก็พับเก็บแบบนี้ได้สะดวกเลยค่ะ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารเป็นแบบรูปแบบ LED นะ ด้านบนก็จะเป็นช่องใส่แว่นด้านบนค่ะ กระจกมองหลัง ดันแบบนี้ได้เลย ในตัว Ford Ranger XLS ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือก็ว่ากระบะ 4 ประตู ก็ยังมีแอปพลิเคชัน Ford Pass Connect ให้ใช้งานด้วย เกียร์อัตโนมัติสั่งสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยค่ะ หาพิกัดตัวรถได้ง่ายๆจากแอปพลิเคชัน Ford Pass Connect ค่ะ หาศูนย์บริการค่ะ เช็คอะไรต่างๆ ก็สามารถทำการใช้งานกับผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ขอแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งค่ะ ระบบเบรก ABS EBD ค่ะ และเดี๋ยวอาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปสรุปด้านหน้าตัวรถกับตัว Ford Ranger XLS กระบะ 4 ประตูคันนี้กันค่ะ และเดี๋ยวอาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปสรุปด้านหน้าตัวรถกับ Ford Ranger XLS 4 ประตูคันนี้กันค่ะ ไปรับชมด้วยกันค่ะ ไปเลยปึ๊บ เปิดฝากระโปรงบริเวณด้านซ้ายของตัวรถค่ะ และเดี๋ยวจะพาทุกท่านมารับชมกันกับข้อมูลและขุมพลังที่ให้มาใน Ford Ranger XLS คันนี้ค่ะ อึ๊บ แล้วเราก็ดันแบบนี้ได้เลย ก็จะมีตัวเครื่องยนต์พร้อมฝาครอบค่ะ ขุมพลังที่ให้มาค่ะ ในตัว Ford Ranger XLS กระบะ 4 ประตูคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2.0 ลิตรเทอร์โบ เครื่องยนต์ดีเซล EcoBlue 4 สูบ DOHC 16 วาล์วค่ะ 1,996 ซีซี กระบอกสูบคูณช่วงชัก 84 คูณ 90 มิลลิเมตร พ่วงระบบอัดอากาศ VG Turbo Charger พร้อม Intercooler ค่ะ กำลังสูงสุด 170 แรงม้าที่ 3,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 405 นิวตันเมตรที่ 1,750 รอบ ถึง 2,500 รอบต่อนาที รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดถึงระดับไบโอดีเซล B20 จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ ก็มีโหมดการขับเคลื่อนมาให้ 4 โหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง และโหมดถนนลื่นค่ะ นี่ก็จะเป็น Ford Ranger XLS กระบะ 4 ประตูที่เป็นกระบะยอดนิยมของทาง Ford นั่นเองค่ะ คันนี้ค่ะ ใครอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ หรือว่าอยากจะได้รถแบบเดิมๆค่ะ ในตัว Ford Ranger XLS ค่ะ กระบะ 4 ประตูในราคา 799,000 บาท ก็สามารถสอบถามกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 กันได้ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะกับทางโชว์รูมด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมกับรถกระบะที่ทาง Ford RMA จับมือกับทาง Hammer ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มันไม่ได้ยินเสียงเลย
ยกขาขึ้น สอง